พี่คิดว่าคลิปที่พี่สอนน่ะพี่คิดว่าคนเขาจะเชื่อพี่เหรอ
เชื่อไม่เชื่อเนี่ยไม่รู้นะ แต่ว่าที่รู้ๆเนี่ย เมื่อไหร่ที่ร่างกายของแต่ละคนนะเริ่มจะเป็นเริ่มจะอะไรอ่ะ ก็ค่อยมาเชื่อกันนะ อย่างวันนี้นะ ลูกไม่เคยดูผมเลยนะ คนเป็นลูกนะไม่เคยดูผมมาก่อนเลย แต่คนเป็นแม่เขาดู เขาให้ลูกอ่ะ มาซื้อน้ำหวานกับผม เพียงเพราะว่าแม่เขาอ่ะเชื่อสิ่งที่ผมพูด เพราะสิ่งที่ผมพูด มันคือเรื่องจริงต่อร่างกาย มันคือเรื่องจริงต่อสารอาหารของแต่ละชนิด มันคือเรื่องจริงของการดูแลตัวเอง ว่าในภายภาคหน้าถ้าเรายังทำอย่างนั้นอยู่ประจำประจำประจำมันจะเป็นยังไง คือที่ผมบอกเนี่ย เชื่อเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ แต่ว่าที่ผมทำเนี่ย เพราะมันไม่มีใครทำ มันไม่มีใครออกมาพูดอ่ะ ไอ้เจ้าของร้าน ไอ้คนต้มขาย ไอ้คนส่งใบ มันไม่ได้ออกมาพูดอ่ะว่า ถ้าเกิดมึงทำอย่างนั้นอ่ะ มันจะไม่ดีในภายภาคหน้านะ มึงทำอย่างนี้ มึงจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีใครออกมาบอก และคือที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้จะมา discredit ร้านที่ขายน้ำหรือผมจะมา discredit ใบทอมมี่ เพราะผมก็กิน แต่กินยังไงให้มันมีประโยชน์ กินยังไงให้มันแบบว่าดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าสักแต่จะกิน หรือว่าทำตามคนนั้นคนนี้อ่ะอย่างเมื่อวานมีน้องมา เนี่ยพี่เชื่อไหมแถวบ้านผมเนี่ยเขาใส่ไอเส้นเกาะกลางไอเส้นสีเหลืองหลอดไฟยากันยุง ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย เองไม่ได้เห็นจริงหรอกอันนั้นเองไปฟังเขาเล่าใช่ไหมบอกใช่พี่ เห็นไหมเพราะไปฟังเขาเล่าอ่ะบางทีคนไม่รู้แม่งไปลองไงไปลองตามแม่งจริง ๆ แล้วมันคือแค่เรื่องเล่านะ จะเล่าให้ฟังอีกทีก็ได้นะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าไอ้ใส่ยากันยุงหลอดไฟเส้นสีเหลือง ไอ้ผงขี้เถ้าคนไอ้เผาฌาปนกิจอ่ะ เออมันจริงไหมเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังก็ได้ แต่ที่ทำทุกวันเนี้ย กูทำเพื่อพวกมึง ให้พวกมึงอ่ะ กินกันอย่างมีให้มันดีต่อสุขภาพ กูก็ไม่ได้อยากเห็นหรอกว่า เฮ้ยไอ้เชี่ยแดกแล้วแบบเข้าโรงพยาบาลมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเราพวกกันนะ มีอะไรก็บอกกันดีกว่า บอกกันตรงๆ ดีกว่าแบบไปประหลอกหลอกขายโอ้โหเพื่อที่จะให้มียอดขายเยอะๆให้อะไร มึงจะกินน้ำหวานกูก็ได้ มึงจะกินน้ำหวานคนอื่นก็ได้ กูไม่ได้ว่าอะไรแต่เพียงแค่ว่ากูแค่บอกว่ากินน้ำหวานมันย่อมดีกว่ากินสารเคมีทุกวันทุกวันแล้วเข้าไปสะสมในร่างกายของมึงแค่นั้นเองนะทำเพื่อตัวเองมั่ง ไม่มีใครทำเพื่อเราได้
เอา